สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเอกเลิฟเลิฟนะครับก็นายหน้าเขตนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับมานำสาระดีๆแชร์แบ่งปันบอกต่อกับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆให้รับชมกันอีกแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับมาดำเนินการถึงคลิปที่ 5 แล้วนะครับวันนี้นะครับเรามีหัวข้อเกี่ยวกับการยื่นเอกสารกับทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อครับว่าเราต้องมีเอกสารอะไรให้กับทางธนาคารบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะนำสาระดีๆมาแชร์แบ่งปันบอกต่อนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็สามารถติดชมกันได้นะครับวันนี้นะครับก็เป็นเอกสารนะครับที่เราจะดำเนินการยื่นให้กับทางแบงค์นะครับก็จะมีนะครับ1นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับบัตรข้าราชการหรือหนังสือเดินทางนะครับที่เรียกกันว่าพาสปอร์ตนะครับ2นะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ3นะครับสำเนาทะเบียนสมรสนะครับ ใบหย่านะครับ ถ้ามีนะครับ4นะครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับของลูกค้านะครับถ้ามีนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เอกสารแสดงรายได้กับลูกค้านะครับว่าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทหรือพนักงานประจำหรือจะเป็นอาชีพอิสระนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ1นะครับในกรณีประกอบอาชีพประจำนะครับหรือผู้มีรายได้ประจำนะครับตรงนี้นะครับ 1.1 นะครับหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับหรือหนังสือรับรองสวัสดิการทาง บริษัทของลูกค้าครับที่เข้าคอนแทคกับทางธนาคารแต่ละธนาคารนะครับถ้ามีนะครับ 1.2 นะครับสลิปเงินเดือนย้อนหลังนะครับ3เดือนถึง6เดือนนะครับตรงนี้ และนี่นะครับก็จะเป็นเอกสารที่ คุณต้องมีให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าคุณไม่มีประวัติเกี่ยวกับการติดหนี้หรือว่า เครดิตบูโรที่ไม่ดีนะครับแบ็คลิสต์นะครับก็จะสามารถดำเนินการยื่นการกู้ได้ง่ายนะครับและก็ไม่มีภาระสูงมากเกินไปนะครับรับรองครับคุณได้บ้านแน่นะครับยังไงช่วยฝากติดตามเฟซบุ๊กผมนะครับเอกเลิฟเลิฟแล้วก็เพจขายบ้านของผมนะครับ by เอกเลิฟเลิฟ Property ด้วยนะครับตามอยู่ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับก็ผมได้ทำการตลาดกับการสื่อออนไลน์ทั่วไปนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับว่าผมจะดำเนินการมีอะไรสาระอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ